สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สำหรับวันนี้มาพบกับคุณครูนัสรุดดีนนะครับ ในวิชาการงานอาชีพ ในหัวข้อเรื่องการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะกับโอกาสและสถานที่ การเลือกเสื้อผ้านั้นเราควรที่จะคำนึงถึงความเหมาะสมและกิจกรรมที่เราจะทำนะครับ อย่างเช่นถ้าเราไปโรงเรียนเราก็จะต้องใส่ ชุดนักเรียนนะครับ ตามระเบียบของโรงเรียนนะ ถ้าเราจะไปเล่นกีฬาเราก็จะต้องใส่ชุด กีฬาไปนะครับ ใช่ไหมครับ เราต้องดูกิจกรรมที่เราทำนะ อย่างตัวอย่างตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยู่ที่บ้านนะ ถ้าเราอยู่ที่บ้านแล้ว สำหรับทำกิจกรรมต่างๆในบ้านนะครับ ก็จะต้องเป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่สบาย สามารถทำกิจกรรมต่างๆ เช่นเดินนั่งยืนได้สะดวก นะครับ แล้วก็ใช้เนื้อผ้าที่ยืดหยุ่นได้ดี สามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ อยู่ที่บ้านนอกจากเราทำกิจกรรมแล้วนะครับ เราจะต้อง กลางคืนเราก็จะต้องนอนใช่ไหมครับ เราก็จะต้องมีชุดนอนใช่ไหมครับ ชุดสำหรับนอนหลับนะครับ ก็เป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่สบายไม่คับ หรือไม่หลวมเกินไป เนื้อผ้าต้องนิ่ม เหมาะสำหรับใส่นอนนะครับ แล้วก็สามารถทำความสะอาดได้ง่าย มาดูเสื้อผ้าสำหรับใส่ไปเที่ยวบ้างนะครับ ถ้าเราไปเที่ยวทะเลนะครับ ก็จะต้องใส่ เสื้อผ้าที่ช่วยในการเดินคล่องตัวระบายความร้อนได้ดี เพราะว่าทะเลเนี่ยแดดร้อนนะครับ เช่นใส่เสื้อกล้าม ใส่กางเกงขาสั้น สวมรองเท้าแตะ และ ควรสวมแว่นตากันแดด และหมวกเพื่อป้องกันแสงแดด นะ ถ้ามีก็ดีนะครับ เที่ยวน้ำตกเราก็สวมเสื้อผ้า ที่ช่วยให้คล่องตัวเหมือนกันนะครับเช่นเสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะรัดส้นหรือรองเท้าผ้าใบ เที่ยวพิพิธภัณฑ์หรือศาสนสถานต่างๆ อย่างเช่นวัด มัสยิดอะไรเป็นต้นก็จะต้องดู สถานที่เหล่านั้นด้วยนะครับ นะ ให้เหมาะสมนะครับ ไปเที่ยวห้างนะครับ ไปเที่ยวห้างเพื่อจะ ซื้อของนะครับก็ต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่คล่องตัวเพราะว่าต้องเดินนะห้างนี้มันใหญ่โตนะครับต้องเดิน นะครับบางคนอยู่ทั้งวันในห้างนะครับอยู่ได้เพราะว่ามีแอร์มีอะไรนะครับก็ต้องเดินต้องใช้การคล่องตัว สีสันสดใสนะเสื้อผ้าก็ต้องสีสันสดใสเช่นเสื้อยืดกางเกงกระโปรง สวมรองเท้าแตะหรือรองเท้าผ้าใบก็ได้นะครับ ต่อไปมาดูเสื้อผ้าสำหรับใส่ไปงานเลี้ยงนะครับแน่นอนอยู่แล้วถ้าไปงานเลี้ยงงานแต่งงานวันเกิดงานอะไรก็แล้วแต่ก็จะต้อง เน้นที่ความสวยงาม แล้วก็สีสันสดใสใช่ไหมครับ รูปแบบเสื้อผ้าก็จะต้องเหมาะสมกับวัย ต่อไปเป็นเสื้อผ้าสำหรับไปงานศพนะครับสำหรับไทยพุทธนะครับ สำหรับไทยพุทธเนี่ยก็จะต้องเป็นเสื้อผ้าที่เป็นสีขาวสีดำหรือสีขาวดำนะครับเพื่อแสดงการไว้อาลัยนะครับ เป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่สบายรูปแบบสุภาพ นะครับ ของมุสลิมไม่ถือเนาะ ของมุสลิมไม่ถือในเรื่องนี้นะครับก็แล้วแต่ที่เราจะใส่ชุดอะไรก็ได้ไปงานศพ แต่จะต้องสำรวมนะครับต้องสำรวม โอเคหมดแล้วนะครับสำหรับเสื้อผ้าที่เหมาะกับโอกาสและสถานที่ต่อไปนะครับก็จะเป็นใบงานนะครับให้นักเรียนวาดรูปการแต่งกายให้เหมาะกับ การปฏิบัติศาสนกิจที่มัสยิด ให้วาดรูปนะครับเวลาเราไปมัสยิดนะ เราจะต้องแต่งกายอย่างไรนะครับ สำหรับผู้หญิง ก็แบบผู้หญิงสำหรับผู้ชายก็แบบในแบบของผู้ชายนะครับยกตัวอย่าง สำหรับผู้ชายนะครับแต่งกายอย่างนี้ต้องมีอะไรบ้างครับต้องมีกะปิยะใช่ไหมครับ มีกะปิยะมีชุดโต๊ะ นะมีชุดโต๊ะ ชุดกูแมได้ไหม ได้ชุดกูแมก็ได้นะครับนักเรียนก็ลองดูนะครับที่ ผู้ใหญ่เข้าไปที่มัสยิดเขาใส่ชุดแบบไหนบ้างนะลองดู ชุดที่ควรที่จะใส่ไม่ใช่ชุดที่ ไม่ควรที่ใส่นะไม่ควรที่จะใส่เอาชุดที่ควรที่จะใส่ในเวลาไปมัสยิดนะในเวลาไปละหมาดนะครับ สำหรับผู้หญิง เป็นชุดอย่างไรครับ นี่ใช่ไหมครับสำหรับผู้หญิง น่าจะวาดไม่ยากเนาะน่าจะวาดไม่ยาก ถ้านักเรียนรู้สึกว่าวาด ยาก ให้นักเรียนสามารถ ค้นหาใน Google ได้นะครับสำหรับภาพนะให้นักเรียนค้นหาแล้วก็ไปที่ภาพนะก็จะมีภาพวาดเยอะแยะเลยนะครับสำหรับชุดที่ไปมัสยิด นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้สนุกกับใบงานนี้นะครับ แล้วก็มาส่งในไลน์นะครับไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์